สวัสดีค่ะนะคะอ่าวันนี้นะคะ <laughs> ทำท่าให้โยเด็กบิวหันมามองเลยเป็นอะไรหรือเปล่า
อาการเป็นไงไหนบอกหมอดิ
<laughs> อ่ะ แบบคือวันนี้บอกเลยว่าขอประทานโทษจริงๆนะคะทุกท่านนะคะฝ่ายไอทีด้วยนะคะแล้วก็ลูกค้าที่รอเราชมอยู่ตอน สิบโมงครึ่งบอกเลยว่าติดลูกค้าอยู่ค่ะหนีไม่ได้เลยทุกคนติดลูกค้ากันหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราเลยมาเลทหนักมากไปหน่อยขอประทานโทษจริงๆนะคะอ่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับมะเหมี่ยวดอกถูกดอกถูกนะคะสะกดถูกๆได้จ้ะอย่าไปดอกอื่น <laughs> ไปดอกอื่น <laughs> งานเข้าเลยอ่ะเห็นใช่ไหมคะดำๆนะคะสีดำๆเอามาให้คุณลูกค้าเลือกนะคะตามใจเพราะว่ามีลูกค้าอ่าโทรเข้ามาอยากให้ไลฟ์รีโว ตัวสี่ประตูกับตัวแคปเพราะว่าลูกค้าเขาก็เปรียบเทียบกันอยู่นะคะก็เหมือนยังคิดไม่ได้แล้วก็ลังเลอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เอาตัวเจ้ารีโวเนี่ยค่ะมาให้นะคะที่สำคัญนะคะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่ เน้นย้ำนะคะเกียร์ออโต้เพราะตอนนี้นะคะเกียร์ออโต้หายากมากแต่ Kitsadagoodcar มีนะคะอ่ะก็จะมีแต่ของเราบอกก่อนตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยออโต้นะคะตัวแคปนะคะแคปเปิดได้นะคะปีนะคะตัวนี้จะเป็นอ่าตัวนี้เครื่อง สองจุดสี่ ปี ยี่สิบ นะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสูงนะคะปี สองพันสิบแปด ย้ำปี สองพันสิบแปด แต่ตัวนี้เครื่อง สองจุดแปด ออโต้นะคะตัวนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนอะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าตัวเตี้ยกันก่อนเลยบางคนอยากได้เป็นตัวนี้จะเป็นตัว Toyota Revo จะเป็นตัวแคปเด้อแคปเด้อจ้า <laughs> เป็นตัวแคปนะคะตัวนี้ จะเปลี่ยนโฉม minor change เรียบร้อยก่อนโฉมปัจจุบัน นะหรือว่าโฉมปัจจุบันไปเลย <laughs> อ่ะตัวนี้จะเป็นโอ้โหตัวนี้สวยมากจริงเพราะว่า
หน้าเหมือนล็อกโก้ปะ
เออใช่ไหมปียี่สิบเลยนะหน้าเดียวกันหน้าล็อกโคเนอะใช่ไหมเจฟ
หน้าเดียวกันไหม
<laughs> ปียี่สิบนะคะอ่า แป๊บหนึ่ง
อันนี้หน้าล็อกโก้นะยศ
เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้
ยศ
อ่าคันนี้ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันไม่น้อยมากจริงๆไม่แค่หมื่นสองเอง เนอะ
หน้าล็อกโก้
หน้าล็อกโคเลยนะเนี่ยเนอะแต่ถ้าเป็นหน้าล็อกกู <laughs> ตรงหน้านี้
อีหยังเว้ย
อันนี้ Rocco อันนี้รถไปเลยหน้านี้ <laughs> อ่ะอันนี้ไมล์แท้นะคะ ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเท่านั้น สวยเนาะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว Smart Cab นะคะสำหรับลูกค้าอยากได้ตัวเตี้ยขึ้นลงพวกนี้สะดวกนะคะ ข้างหลังสามารถที่จะเก็บของได้เยอะ ดีเซลเอาไปเลย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า กระซิบกระบะไม่ได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามะเหมี่ยวให้ได้ เวลาเจอมะเหมี่ยวดอกถูกเข้ามาไรเนี่ยค่ะ ตั้งหน้าตั้งต่อ ตั้งหน้าตั้งต่อ <laughs> ตั้งหน้า ตั้งหน้าตั้งตารอดูเลยนะคะ ว่าเขาจะเอาดอกอะไรมาให้และให้ได้จริงๆ อย่างล่าสุดนะคะ กระบะหัวเดี่ยวกำลังจะไปส่งลูกค้าวันนี้ที่โคราช ลูกค้าตกใจจ้ะรถปี สองพันสิบเจ็ด มะเหมี่ยวให้ สองจุดเจ็ดเก้า ลูกค้ายังช็อกอยู่นะอ่ะเรามาดูกัน ตัวนี้โฉมใหม่หน้าใหม่หน้า Rocco อันนี้สวยเขาเรียกว่าอะไรนะ
สี piano black กระจังหน้าสี piano black
กระจังหน้าสี piano black นะคะล้อมรอบด้วย
โครเมียม
โครเมียม สวยนะงามมากจริงๆนะคะ ตัวนี้สวยแล้วมาดูหรูดูไฮโซนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ก็มี piano black นี่นะคะ สวยมากจริงๆค่ะ แล้วที่สำคัญสีเขานะไม่เคยเก็บเลยค่ะ สีเสมอกันถ้าลูกค้าดูจากไลฟ์สดตอนนี้บอกเลยว่าผ่าน คันนี้ป้ายแดงแน่นอน แต่แค่เปลี่ยนที่จอดมาจอดในโชว์รูม Kitsadagoodcar มาดูยางของเขากัน ยางแม็กขอบ สิบหก แม็กขอบ สิบหก แม็กอันนี้นะคะ ไม่มีรอยขูดขีด สะดุ้งสะเดยอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ยางยางยังใหม่ยางของอะไรนะมิชลีนปะ
ใช่มิชลิน
มิชลีนนะคะ แพงนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าเขาดูดูแลดีมากแล้วออกห้างป้ายแดงมือเดียวแน่นอนนะคะ โลโก้ของเขาก็ยังอยู่นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะ เพราะรถพวกนี้ออกห้างก็หูเจ็ดแปดแสนแล้วตอนนี้เหลือแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน และถ้าซื้อกับมะเหมี่ยวตอนนี้ออกรถศูนย์บาทให้ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ เน้นย้ำเลยตัวนี้ สองจุดแปด นะคะ ตัวนี้ย้ำ สองจุดแปด ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบ ไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน โล ตัวนี้เป็นมือจับโครเมียมนะคะ มีเบ้ารองมือกันรอยมาให้ด้วยนะคะอ่ามาพร้อมกันศาสตร์ มาพร้อมกันศาสตร์ยี่ห้อรีโวอันหรูหรานะคะ ไม่มีกระพือนะคะ อันนี้ติดแน่นหนึบนะคะ ด้านข้างของเขาจะเป็น ตัวแค่เอ่อ Z Edition นะคะโลโก้ของเขาสวยมากคันนี้ย้ำเลยช่วงล่างของเขาเกาะถนนแน่นมากคันนี้ไม่เคยโดนชนไม่เคยพลิกคว่ำน้ำไม่เคยท่วมไม่เคยบรรทุกหนักการันตีพันเปอร์เซ็นต์นะคะโลโก้ของเขามีเรียบร้อยนะคะไม่เคยมาแกะเก็บสีไม่มีนะคะอ่ะเดี๋ยวดู liner ของเขาเห็นไหมคะถ้ามองจากกล้องนี่จะเห็นเลยนะคะว่า liner ของเขาใหม่มากรถไม่เคยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เคยบรรทุกหนักเขาไปใช้ในครอบครัวเพราะคนที่บ้านเขาเนี่ยคือไม่สบายก็เลยไม่สามารถที่และชอบใช้กระบะ ไม่สามารถที่จะใช้ตัวสูงได้เพราะว่าก้าวลำบงลำบากนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันข้างหลังไม่มีชนไม่มีคว่ำนะคะรอยดูรอยอาร์ตได้เลยมีรอยอาร์ตหัวน็อตไม่เคยแกะแม้แต่นิดเดียวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่เคยแกะเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ต่างจังหวัดโอนเงินจองเข้ามาเลยดูไลฟ์สดมะเหมี่ยวจองแค่ สามพัน นะคะจอง สามพัน บาทเท่านั้นโอนจองเข้าบริษัท Kitsadagoodcar ไม่ใช่บัญชีบุคคล อ่ะมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในไฟแวะไฟนิดนึง ไฟของเขาไฟเดิมไม่ใช่ไฟโดนชนท้ายมาแล้วเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่นะคะไฟเดิมจากป้ายแดงทุกอย่างป้ายแดงบอกแล้วว่าเปลี่ยนที่จอดแค่มาจอด Kitsadagoodcar เท่านั้นนะคะคันนี้เอาไปเลยนะคะสภาพป้ายแดงการันตีค่ะรถคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะคะ ด้านข้างนะคะอ่ะแผนด้านข้าง ด้านข้างแผงประตูเห็นไหมคะ ปียี่สิบเหมาะสมมากแล้วก็ไมล์แค่ หมื่นสองพัน เท่านั้นโอ้โห นี่ด้านข้างนี่เปิดได้เลยนะเห็นไหม อันนี้เป็น smart cab ด้านข้างเปิดได้รถกว้างขวางมากสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะสบายมากไม่ติดแน่นอนนะคะ อ่ะ ขึ้นมา หัวนี้ขับได้เนาะ เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ อ่าแอร์เย็นมากที่สำคัญนะคะคันนี้สิ่งที่คุณจะได้จากคันนี้ไปคือหนึ่งเป็นรถเอ่อมือสองแต่สภาพป้ายแดงซึ่งเราหากันไม่ค่อยได้อยู่แล้วแล้วคันนี้คุณได้ตรงที่เป็น smart cab คนขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายมากเปิดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ลงได้เลยเราไม่ต้องยื่นเบาะหรือว่าอะไรไม่ต้องนะคะอ่ะ สอง ไมล์คุณมาดูไมล์ของเขาแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเท่านั้นรถปียี่สิบเพราะฉะนั้นใช้น้อยมากออกห้างป้ายแดงมาเลยนะคะรถมือเดียวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคอนโซลหน้าทุกอย่างคือกิฟต์อะค่ะไม่รู้จะพูดอะไรนอกจาก สวยกิฟต์ ทุกอย่างเนี่ยคือคือพร้อมขับมากไม่ต้องขับไปซ่อมไประบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมีทั้งสองลูก ทั้งด้านข้างกับคนขับมีหมดนะคะอ่าที่สำคัญไปมากกว่านั้นได้เกียร์ออโต้ด้วย เกียร์ออโต้บอกแล้วว่าเจ้าของเก่าเขาออกมาเนี่ยค่ะคือคือเขาก็ เดี๋ยวนี้คนที่ออกห้างป้ายแดงเนี่ยออโต้มันจะแพงกว่า manual นะคะและที่สำคัญในตลาดมือสองออโต้หายากมากนะคะบางคนก็เอาส่งนอกบางคนก็ต้องใช้เพราะว่ายิ่งคนที่อยู่ในกรุงเทพไม่ค่อยใช้ manual เดี๋ยวนี้เอารถมา turn มาเปลี่ยนเป็นออโต้ไปเกือบทุกคน อ่ะนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ตัว Eco Mode ตัวประหยัดน้ำมันมีหมดนะคะมีในกระบะก็มี นะคะสำหรับคันนี้นะคะขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะตัว Rocco นะคะตัวนี้ใช่ไหม อ่ะเครื่อง
อะไรเกียร์แบ็ค
สองจุดห้า นะตัว Edition
กลาง กลางปีอะเหรอ
ออโต้ ไมล์หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพันโล ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาท เน้นย้ำเลยนะคะ
จะลงกี่บาทดีวะ
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน
ฟิกเนี่ยเดี๋ยวลงกี่บาท
บาทเท่านั้นรถสวยมากจริงๆนะคะคุณได้ออโต้ไปใช้ไมล์แค่ หมื่นสองพัน ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น บาทออกรถศูนย์บาทดอกเบี้ยแค่ สองจุดเจ็ดเก้า โอ้โหดอกเบี้ยแค่ประมาณ สอง สามหมื่นเองมั้งไม่ไม่ไม่แพงหรอกนะคะเพราะฉะนั้นอีกคันหนึ่งนะคะที่เราอยากแนะนำคุณลูกค้าคุณลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะโอนจองเข้ามาเลยนะคะหรือโทรเข้ามาหามะเหมี่ยวดอกถูกได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะเบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะจากป้ายแดงอันนี้สามารถที่จะเก็บของหรือว่าอะไรได้ แม่แรง เนี่ยเก็บแม่แรงเก็บของอะไรอย่างนี้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะอ่ะเบาะแน่นมาก กว้างจริงๆ อ่านะคะสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะเจ้าตัวออโต้ Revo Smart คันนี้ แคปเปิดได้ราคาย่อมเยาวมากจริงๆนะคะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้า โชว์หน่อยสำหรับลูกค้าที่บางทีอยู่ต่างจังหวัดอยากโอนจองและอยากเห็นรถมากจริงๆเนาะ เราให้ดูทั้งแผงประตูด้านข้างหรือว่า คานหน้าได้เลยนะอ่ะ มาตากล้องเถิบมาเลย อ่ะ นี่นะคะปียี่สิบ นะคะจุดที่ลูกค้าให้ดูนะคะในตากล้องตอนนี้ที่บางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลๆไม่สามารถที่จะวิ่งมาได้เราขับไปให้ดูได้นะคะจองแค่ สามพัน แต่หลักๆที่ให้ดูใน กล้อง ด้วยตาเปล่าของเราเดี๋ยวเราจะซูมให้ว่ารถมีชนไหมว่าดูรถยังไงนะคะ ดูฝากระโปรง น็อตไม่เคยไขนะคะที่สำคัญดูด้านหม้อน้ำด้านหน้าตัวนี้จะเป็นเดิมๆและน็อตก็ไม่เคยไขไม่เคยแกะนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เอามาทำอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นสแครนแผ่น ดีเจเอาไปเรื่อยนะเนี่ยค่ะ มีรอยของเขาอยู่นะคะ อ่ารอยแต้มสีของเขาก็คือจะเป็นเดิมเดิมมากรังผึ้งด้านหน้าทุกอย่างก็ อ่า ไม่ชนอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แน่เพราะถ้าชนไม่กล้าเปิดให้ดูอ่ะ นะคะ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมมา ส่งข้อความมาได้เลยแล้วบอกติดต่อมะเหมี่ยว นะคะสำหรับคันนี้เน้นย้ำอีกทีนึง ตัวนี้มันเครื่อง สองจุดสี่ นะ เป็นตัวแคปตัวเตี้ย ออโต้ ย้ำแคปเตี้ยออโต้ smart cab เปิดได้นะคะ ออโต้นะคะ คันนี้คุณได้ไปไม่ใช่ manual เกียร์ออโต้เลยนะคะ ไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน โล ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น บาท ออกรถศูนย์บาท ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ให้ได้จริงๆ ไม่มีมา หนึ่งเก้าเก้า แน่นอน เพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้ว ให้ สองจุดเจ็ดเก้า เพราะปกติที่อื่น สี่ห้า บาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไปเช็คได้เลยนะ ไม่งั้นไม่กล้าพูดออกไลฟ์สดแน่นอนนะคะ อ่ะ ส่วนมาดูอีกคันนึงสำหรับคันนี้ คันนี้ก็เป็นออโต้เหมือนกัน แต่เครื่องตัวนี้ สองจุดแปด ปี สองพันสิบแปด นะ ตัวนี้จะเป็น สี่ ประตู piano black เหมือนกัน หน้าเดียวกัน นะคะ หน้าเดียวกันนะคะ ตัวหน้าเดียวกันล้อมกระจังหน้าล้อมรอบไปด้วยสี piano black สีดำ ด้านข้างจะเป็น โครเมียม นะคะ ขอบโครเมียมมันทำให้หรูหราดุและรถแน่นขึ้นนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกอันโฉบเฉี่ยวนะคะ ล้อมรอบด้วยโครเมียมนะคะ ดูสวยงามพิเศษเลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพง และที่สำคัญได้ สองจุดแปด ด้วย เพราะส่วนมากคุณผู้ชายจะชอบใช้ สองจุดแปด กันนะคะ คันนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุณได้รถคันนี้ไปคือกระจังหน้าเนี่ยเชนเรียบร้อยแล้วที่อื่นเขาตั้งกันประมาณ เจ็ดหนึ่งเก้า นะมะเหมี่ยวไลฟ์สดให้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยเท่ากัน ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ หมื่นสามพัน เอง ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เราถ้าคุณอยากผ่อนถูก หมื่นสองพัน คุณก็ดาวน์เพิ่ม แค่นั้นเองมันนิดหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวให้คำนวณให้อีกทีนึง ถ้าคำนวณเบื้องต้นก็แสนละ สองพัน ผ่อน หก ปี ไฟหน้าของเขาต้องบอกก่อนว่าไม่มีรอยแบบ อ้าหรือสะดุด เพราะว่าหน้าเดิมค่ะ รถไม่มีชนสีเดิมทั้งคัน อ่ะ หน้าเดิมนะคะ สีแม็ก <coughs> แม็กตัวนี้ แม็กขอบสิบเท่าไหร่สิบเจ็ด แม็กขอบสิบเจ็ดนะคะกูดเยียยางกูดเยียเนาะ อ่าแม็กของเขาไม่มีรอย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ไม่มีนะ เพราะบางทีเนี่ยไปเจอรถมันรอยสะดุ้งอะไรพวกนี้และที่สำคัญรู้อยู่แล้ว <coughs> โตโยต้า ขับดี อะไรไม่จุกจิก แล้วก็ไม่มีแบบโอ้โหไฟนู่นนี่นั่นโชว์ ช่วงล่างเกาะถนนได้ดีนะคะ บอกเลยอ่ะโลโก้ของเขาก็เบสิกเลย สองจุดแปด โลโก้ของเขา สองจุดแปด ด้านข้างของเขาก็จะเหมือนคันนั้นแหละ คันตัวเตี้ยนะคะ โครเมียม ที่สำคัญแต่พิเศษขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นตัวสูง ตัวสูงจากป้ายแดง กุญแจคุณสามารถที่จะเก็บไว้ในกระเป๋าได้เป็น Keyless Go สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ กุญแจอยู่ในกระเป๋าได้ไม่เป็นไร อ่า เห็นไหม เหมือนรถทรงยุโรปเลย คือนึกว่าปาเจเออนึกว่าฟอร์จูเนอร์อ่ะ อันนี้จะเป็นดอกกุญแจของเขา อันนี้จะเป็นกุญแจของเขาตัวเดียวกับ Fortuner นะคะ ออปชันก็เหมือนกันต่างกันแค่สี่ประตูแค่นั้นเอง แล้วก็ข้างหลังเป็นกระบะนะคะ เวลาการนั่งก็เหมือน Fortuner เลยอารมณ์เป็นแบบนั้นเลยนะคะ อ่ะ มาด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังกัน ตัวนี้จะมีนะคะ ออปชันเพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวท็อปสุดเลย ตัวนี้ตัว G กล้องถอย กล้องถอยก็มี เซ็นเซอร์ก็มี อันนี้จะเป็นกล้องถอยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ หนึ่งจุดสอง จุด เพราะว่าส่วนมากเนี่ย บางทีเรามองไม่ค่อยเห็น มีเซ็นเซอร์คอยเตือนไว้ก็ดีนะคะ ส่วน liner ของเขา อ่ะ liner ของเขาอันนี้ก็ไม่บรรทุกหนัก เพราะสี่ประตูส่วนมากเขาไม่ได้บรรทุกหนักอยู่แล้ว เขาแค่ใช้ไปเหมือนแบบ บางทีคนเราชอบแบบขับลุยๆหน่อยนะคะ ขับลุยๆ แล้วก็วางของข้างหลังนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ใช่บรรทุกเหล็กบรรทุกโอ้โห ด้านหลังก่อนปิดนะคะ ให้คุณลูกค้าดูในกล้องในไลฟ์สดเลยว่าเดิมจริงๆ ไม่มีชนนะคะ ไม่มีโดนเหนียวมาแน่นอนเนาะ อ่ะ เดิม ไอ้อะ มา โลโก้ของเขาเป๊ะ กันชนท้ายมีให้หมดนะคะ เพราะว่าคันนี้ค่ะ เจ้าของเก่าออกห้างป้ายแดงมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ออโต้ ออโต้ทั้งคู่นะ แล้วแต่คุณลูกค้าอยากได้แบบไหน แต่ราคาเนี่ยค่ะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เอง ออกห้างเกือบล้าน เพราะว่าออโต้มันจะแพงกว่าแมนนวล ต้องเช็คดูนะ และที่สำคัญในตลาดมีแค่คันเดียวไปเช็คได้เลยที่เป็นรถบ้าน อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน สายแล้วไปไวนิดนึง แต่ลูกค้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ อีกทีหนึ่ง
มาเร่งเครื่อง
อ่า อ่า นะคะ โอ้โห ขึ้นมานึกว่านั่งอยู่ในเอ่อตัว Fortuner
โอ้โห
อือหือ แป๊บนะคะ
ห่วงเข้าโอ้โห
พอดีเขาเร่งเครื่องนิดนึง อ่ะนะคะ เลยบอกให้เบาๆก่อนเนาะอ่ะ
สนุก
สำหรับนะคะตัวนี้มาต่อกันเลยนะคะ โอ้โห ขึ้นมาไม่เหมือนขับพวกสี่ประตูเลยเนาะเอ้ยไม่เหมือนขับ Fortuner เลยเนาะเอ้ยไม่เหมือนขับแบบตัวสี่ประตูเหมือนขึ้นมาเหมือนนั่งอยู่ Fortuner นะคะ
ไม่สน
ดูออปชั่นด้านหน้าเขา เก๊ะทุกอย่างมีหมดนะคะ
อืม
อ่า เก๊ะมีหมดนะคะ คอนโซลหน้าของเขาไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ โอ้โห
ผมไม่สนมากจะรู้สึก
นี่นี่นี่
จริงจอดรถไม่ฉากด่าเลย
ไฟฟ้า ไฟฟ้า ทุกอย่างจะเป็นไฟฟ้าหมด cruise control นะคะ ตัวนี้ cruise control แล้วก็
โอ้โห ไม่เห็นยังไงเขามาจอดข้างหน้า
อ่า มีบลูทูธทุกอย่างออปชั่นจะปรับอยู่ตรงอ่า
ไม่จอดข้างหน้า
ด้านพวงมาลัยทั้งหมดนะคะ สามารถเลื่อนได้เนาะ ปรับอยู่ตรงนี้ที่ปรับพวงมาลัยก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ เออ น่าเล่นจริงๆเลยตัวนี้ อ่ะ อันนี้นะคะ ส่วนตัวนี้สามารถที่จะกดจากหน้าจอได้เลย มัน touch screen นะคะ ตัวนี้ touch screen ดูทีวีก็ได้นะคะ อ่า คันนี้ท็อปสุดมากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าขา ราคาโปรโมชั่นมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าขา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาเบาเบา คุณได้จากคันนี้ไปคือบอกได้เลยว่า หนึ่งได้สี่ประตู สองหลักๆนี่ นี่สำคัญมาก ออโต้ ออโต้เลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากจริงๆ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้ล้นได้เกิน ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่งวด
ลองเปลี่ยนสไลด์ดูสักสองสามรอบไปละตอนเย็นอ่ะ
นะแปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ แอร์ดิจิตอล ตัวนี้ออปชั่น full มากนะคะ มีเอ่อ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี มีหมดกันลื่น Eco Mode ประหยัดน้ำมันมีหมดนะ อืม สามารถดูทีวีได้ด้วย นะคะ โอ้โห ใหม่มากจริงๆนะคะ ด้านเสาของเขาก็จะมีแอร์แบ็กเหมือนกันนะ บางทีเราขับไปอย่างเงี้ยเนี่ย ถุง เอ่อ ถุงลมนะ แบบ โอ้โห เยอะมาก มีทั้งตรงพวงมาลัย ทั้งเสาข้างซ้าย เสาข้างขวา มีหมดนะ แอร์แบ็ก เพราะฉะนั้นขับ Revo ตัวนี้ความปลอดภัย มีมาแน่นอนนะคะ เหยียบเท่าไหร่ลื่นอะไรเรา safety ได้ดีมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่อง สองจุดแปด โอ้โห ดูนี่เบาะของเขา รถปี สองพันสิบแปด เบาะเดิมจากป้ายแดง ไม่เคยมาเก็บงานใหม่ ไม่เคยพ่น ไม่เคยอะไรเลยนะคะ เบาะเดิม สวยงามมากนะคะ ตะเข็บดำ นะคะ ทำให้ดูดุดัน ภายในดำ เพราะอะไรรู้ไหมภายในดำเนี่ย มันทำให้เราแบบไม่เห็นความสกปรก แล้วมันทำให้ดูดุดันนะคะ แล้วได้สีรถสีดำเข้าไปอีกเนาะ อ่า นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหยียบเบรกปุ๊บแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยกุญแจอยู่ในกระเป๋าออปชั่นนี่เหมือนคือเหมือน Fortuner เลยอะค่ะ คิดง่ายๆนะคะ จับพวงมาลัยเหมือน Fortuner แต่เวลาถอยมันก็จะช่วงยาวนิดนึงก็มีจ้อง มีจ้อง <laughs> มีกล้องเซ็นเซอร์ดูตรงนี้ได้ค่ะ
กล้องกล้อง
อ่ะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ตัว อ่ะปิดแล้ว อยากได้เกียร์ออโต้คันนี้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพ เพราะว่า เบาะก็ไฟฟ้า เบาะก็ไฟฟ้านะ ไม่ใช่แมนนวล อืม อ่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นั่งสบายมาก เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขากว้างมากจริงๆนะคะ ข้างหลังกว้าง ข้างหลังกว้างมาก เมื่อกี้เหมี่ยวสูง ร้อยหกสิบ เมื่อกี้ขาหน้ายังไอ้นี่อยู่เลยต้องเยื่อนเบาะไปอีก นะคะ ข้างหลังโหนั่งสบายมากเนี่ย มีที่จับขึ้นลงตรงนี้หรือว่าเอ่อเอาไว้จับขึ้นลงบางทีผู้ใหญ่อะเนาะ มันจะขึ้นลงได้สะดวกนะคะ ที่จับของเขาก็มีทั้งสี่ด้านเลย
อืม
เขาทำมาดีนะ อืม ที่วางแก้วที่รองมือนั่งสบาย เพราะ
องศามันได้อะ
เพราะที่สำคัญเนี่ย พวกเอ่อสี่ประตูมันชอบเด้งนั่งหลัง แต่ตัวนี้ไม่เด้งแน่นอนนะคะ เขาเพิ่ม อ่า เขาผลิตออกมาเพิ่ม เพิ่มความละมุนและช่วงล่างนิ่มขึ้น นุ่มขึ้น เพราะยิ่งถ้าเป็นตัวเก่าๆนะ โอ้โห อ้วกแน่นอนนั่งไปเนอะ อ่ะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota ตัว Revo ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ เครื่อง สองจุดแปด เครื่องใหม่แล้ว เครื่อง สองจุดแปด นะคะ ตัวนี้ย้ำเลย ท็อปสุด เครื่อง สองจุดแปด ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เกียร์ออโต้ สองคันเลยนะคะ เน้นย้ำว่าเอาเกียร์ออโต้มาให้คุณลูกค้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูเข้าไปแวะดูคอมเมนต์นิดนึงนะคะ คนดู สิบห้า คนดูแต่มองไม่เห็นคอมเมนต์เลย ตากล้องเห็นไหม
ไม่เห็นครับถือกล้องอยู่
<laughs> เหรอ อ่ะ เพราะว่าตอนนี้เราอาจมีโดนบล็อกนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะรีบ เพราะว่าตอนนี้ฝ่าย ไอ ที ของเราก็รีบทำเป็น YouTube เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้เห็นนะคะ อ่า ไลฟ์สดได้เยอะขึ้น เพราะถ้าเข้า YouTube เนี่ย ลูกค้าจะไปไวมากนะคะ อ่ะ ทั้งสองคันนะคะ
ใช่
ฝากไว้ด้วย แล้วก็เกียร์ออโต้ทั้งคู่หน้าเดียวกันนะคะ สำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ ตัวเตี้ย สองจุดสี่ นะ ตัวนี้ ออโต้ ไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน โล ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ หกพัน ส่วนคันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดแปด ตัว สี่ ประตู ออโต้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวออโต้เหมือนกันนะคะ เครื่อง สองจุดแปด ตัวท็อปสุด หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน เอง แต่อยากผ่อนถูกกว่านี้ก็แจ้งมา นะคะ ถ้าอยากผ่อนถูกกว่านี้ก็ ก็ดาวเพิ่ม <laughs> นะคะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้รถรอออกขอแพนนิดนึงนะคะ ให้คุณลูกค้าดูนิดนึงเนี่ยค่ะ รถรอออกเยอะมากนะคะ แล้วก็จะสิ้นเดือนด้วย เซลล์ก็อัดยอดดูด้านตรงนู้นเลยค่ะ นะคะ มีลูกค้าแล้วก็กำลังนั่งทำจองกันอยู่นะคะ กฤษดาแบบโอ้โหปล่อยไปนี่เป็นร้อยคันแล้วนะคะ สนใจนะคะ รถตัวไหนไม่ว่าจะเป็น Honda หรือว่า Toyota นะคะ Venturi Porsche แล้วโอ้โหมีเยอะ เยอะมากเข้าไปในเพจกฤษดาก็ได้นะคะ ของเรามีช่องทางค่อนข้างที่จะเยอะทั้ง Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube Channel Instagram คือมีทุกที่เพียงแค่กดขึ้นไปเป็นภาษาไทยก็ได้หลักๆนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์ก็จะขึ้นเลย เข้าไปในเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ก็ได้ไปติดตามกัน หรือว่าเข้าไปที่มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวรถมือสองก็ได้ค่ะ ง่ายด้วยเนอะอ่ะติดตามกันได้เลยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม โทรเข้ามา ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ถ้าโทรเข้าเบอร์อื่นจะไม่ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เพราะวันนี้มะเหมี่ยวดอกถูกมาไร้ด้วยตัวเองนะจ๊ะ สองจุดเจ็ดเก้า นะจ๊ะ <laughs> โอเคนะวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
ดูไว้ครับสาม